สวัสดีครับเพื่อนๆครับและตอนนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงตรงครับเวลาเดิมที่อยู่กับรายการนี้ครับ your TV อยู่กับผมครับพัตโตกับรายการที่พร้อมจะเป็นเวที เปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับนิสิตนักศึกษาได้มาโชว์ความสามารถผลงานแล้วก็ไลฟ์สไตล์เท่ๆเก๋ๆด้วยนะครับวันนี้นะฮะก็ผ่านมาหลายวันแล้วกับเทศกาลวันพ่อนะครับแต่ผมเชื่อว่าควันหลงทั้งเรื่องของความรู้สึกดีๆ บรรยากาศดีๆ ที่เราได้อยู่กับครอบครัวได้มาร่วมจุดเทียนชัยแด่พ่อหลวงของเราเนี่ยยังอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนนะครับวันนี้ครับผมมีหนึ่งโครงการที่เกี่ยวกับพระองค์แล้วก็เป็นการดำเนินงานโดยนิสิตนักศึกษาทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับผู้จัดงานทั้ง 3 คนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ
ะ
ับ พูดถึงงานวันพ่อก่อนแล้วกันนะครับ งานวันพ่อเนี่ยโดยทั่วไปแล้ว ก็จะมีการจัดงานจากหลายหน่วยงานนะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับหน่วยงานราชการแล้วก็
ค่ะ
อาจจะเป็นร้านค้าผู้ประกอบการทั่วไปนะครับ แต่ว่าคราวนี้นี่พิเศษ เพราะว่าการจัดการครั้งนี้เป็นเหล่านิสิตหมดเลย
อืม
ใช่ก็คือ
นะครับ
ใช่
มหาจัดการทั้งหมดเป็นของนิสิตทำตั้งแต่เริ่มเตรียมงานจนถึงวันงานแล้วคือแบบคือเราทำเองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถ้าจากเห็นภาพเมื่อกี้ที่จะมีเป็นแลนด์มาร์คที่เป็นรูปในหลวงนั่นคือเราสร้างเองทั้งหมดเลยซึ่ง
อืม อ่า ครับ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ไปจ้างเลยเป็นฝีมือของนิสิตทำโดยเฉพาะ
อืม อืม
ครับก็คือแบบ
ยืนยันว่านิสิตทำโดยเฉพาะแต่เดี๋ยวก่อนมารู้จักนิสิตที่ว่ากันก่อนดีไหม
ยืนยันเลย ใช่
ค่ะ
คนแรกเลยแนะนำตัวกันก่อนฮะ
ครับสวัสดีครับสุวรรณตนาแพงครับนิสิตชั้นปีที่2คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ วิลาสินีโฉมดีค่ะ นิสิตนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ 4 จุฬาค่ะ
ครับ
สวัสดีครับณัฐพลเจริญชัยครับนิสิตวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 4ครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ครับผม ทั้งหมดอยู่จุฬาหมดเลยนะครับแต่ว่าคนละคณะกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
มีจุดร่วมกันยังไงบ้างไหมถึงมาทำงานด้วยกันได้
ค่ะ พวกเราก็เป็น
อยู่หอ
คณะกรรมการนิสิต
คณะกรรมการนิสิต
นิสิต
หอพัก
หอพักค่ะ
หอพักครับ
หอใน
อันนี้ ใช
คือ
ใช่
่
หอที่อยู่ในจุฬา
ใช่แล้ว
ใช่
อ๋อโอเคมาต่อเมื่อกี้เราบอกว่าปกติแล้วงานวันพ่อเนี่ยก็จะมีหลายหน่วยงานจัดถูกไหมแต่ว่างานนี้เนี่ยนะฮะจัดขึ้นที่
ใช่
ต้องเรียกว่าศูนย์การค้าจามสแควร์หรือว่าจามจุรีสแควร์เนี่ยนะฮะตั้ง
จามจุรี
อืม
อยู่บริเวณสามย่านตรงนั้น ตรงข้ามกับจุฬา
ค่ะ
มีการจัดงานวันพ่อขึ้น ซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากใครที่ได้มีโอกาสผ่านไปในวันที่ 5 วันนั้นเนี่ยก็จะเห็นทั้ง
2 วันเลย4 5
4-5 เลยวันเสาร์
ใช่ค่ะ
ใช่ 2 วันเสาร์
อาทิตย์เลยถูกไหม
ควบเลย
อาทิตย์เลยครบวัน
อ่าฮะ มีการจัดทั้งออกบูธให้เขียนคำถวายพระพรนะฮะ
ใช่
อ่าเป็นเขียนปณิธานความด
มีการเวที
ี
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มี
มีนิทรรศการจากหน่วย
นิทรรศการจากหน่วยงาน
อ่าฮะ
งาน
ภายนอกทั้งหมดเกือบ10 กว่าหน่วยงาน
ที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้
ใช่ที่สักครู่เมื่อกี้ซึ่งนั่น
ใช่ค่ะแล้วก็จะ
ครับ
คือนิทรรศการที่เราจัดเลย
มี ไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็เพลงไทยลูกทุ่ง
อ่าฮะ
ใช่
ประกวดกันสดๆตรงนั้นเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่
ก็คือจะ
ประกวดใน
า
มีคัดเลือกก่อน
วันที่ 4วันที่ 4มาก่อนใช่ก็
ครับ อือฮึ
การประกวดนี้ก็คือชิงถ้วยเกียรติยศจากนายกรัฐมนตรีค่ะ
โอ้โห
อืม
นี่คือเป็นงานที่แค่ฟังให้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
อ่า
scope ใหญ่มากๆ ภาพเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่คอมพิวเตอร์กราฟิกนะฮะ <laughs> ไม่ใช่การบอกว่าเอ้ยเราคิดจินตนาการแล้วก็มาทำให้ดูไม่ใช่งานตัวอย่าง แต่นั่นคือ
งานจริงๆ
จัดเรียบร้อย
งาน
จัดแล้วค่ะ
แล้ว
ใช่
สวยงามมากๆ
ใช่ค่ะ
แล้วดูยิ่งใหญ่มากๆ
ก็ยังไม่คิดว่าจะออกมายิ่งใหญ่ขนาดนี้เหมือนกัน
นั่นสิ ผมอยากรู้ความเป็นมาครับว่าทำไมงานที่มี scope ค่อนข้างใหญ่อย่างนี้ เราที่เป็นนิสิตถึงมาดำเนินงานตรงนี้ได้ฮะ
ก็เริ่มจากชื่องานก่อนเลยละกันชื่อว่าร่มเกล้าของชาวไทยเนี่ยจากตอนแรกที่เราคิดกัน
ครับ
จะได้ชื่ออะไรดีนะร่มเกล้าของชาวไทยเนี่ยคำว่าร่มเกล้าเนี่ยมันก็เหมือนกับร่มเงาหรือร่มบรมโพธิสมภาร
อ่าใช่
ชาวไทยก็คือพวกเราที่เป็นชาวไทยที่เป็นใช่แล้วครับร่มเกล้าชาวไทยคือ
พวกเรานี่แหละ
ใต้ร่มโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรง เผื่อแผ่มาถึงพวกเราที่ได้อยู่วันปัจจุบันนี้ให้เกิดความร่มเย็นมีเป็นสุขไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรพระองค์ก็อยู่กับเราเสมอ
อ่าฮะ ครับอือฮึ
นะครับ
เป็น
แล้วก็สำหรับที่มาของงานเนี่ยจากตอนแรกเนี่ยเราคิดจะจัดงานกันเล็กๆ
ที่มาของชื่องาน
ภายในหอพักของเราเป็น
นะครับ
อืม
ใช่ครับเป็นแบบ
แบบใช่
เป็นงานเฉลิมพระเกียรติภายใน
เป็นงานเล็กๆที่แบบว่า เฉพาะเราแบบคือแบบอยากให้เป็นแบบเป็นการรวมตัวของพวกเราทุกคน
อ่า คือถ้าเป็นหอในเนี่ยก็จะมีสมาชิกประมาณเท่าไหร่ฮะ
2,000
2,000
2,000 กว่าคน
กว่าคนเกือบ
2,900 ประมาณเนี้ย
เป็นนิสิต
2,000 เกือบ 3,000
ค่ะ
ที่พักนอนกินนอนอยู่
คน
ใช
ใช
ที่นั่น่
่
อ่าฮะ
แล้วปกติทุกปีก็จะมีการแบบจุดเทียนชัยกันอยู่แล้วไปสนามหลวงบ้างจุดที่หอบ้างส่วนหนึ่งแต่ปีนี้ก็เลยแบบว่าสนามหลวงเขาปิดปรับปรุงแล้วก็จุดที่หอเราเลยแล้วกันอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
อยากให้ทุกคนได้ร่วม
อันนี้คือจุดประสงค์แรก
ใช่ใช่
ใช่
อยากจะจัดกันให้พอเป็นพิธี
ค่ะ อ่า
ถูกไหม
อยากให้ทุกคนได้เข้า
ถูกถูกถูก
โอเค
ร่วมแบบว่าเพราะว่า ทุกคนเพราะว่าไปสนามหลวงได้แค่60คน
ครับ
อ่า
แต่เด็กหอทุกคนอยากจะจดเหมือนกัน
2,000 กว่า
2,000
ใช่
คน
กว่าคน
ทุกคน
ใช่
ใช่
แล้วก็จัดงานนี้ให้เขาไปในหอพอไปปรึกษาอาจารย์ก็
อ่าฮะ
สถานที่มันไม่
พื้นที่มันไม่อำนวยนะ
สถานที่มันไม่พร้อม
พร้อมเพราะเราต้องเตรียมกีฬามหาลัยและหลายพื้นที่มันต้องปิดปรับปรุงค่ะ
มันเล็กอย่างเงี้ย ใช่
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เราต้องแบบเอ๊ะไปตรงไหนดีนะแล้วก็เลยต้องมองหาแบบ
อ่าฮะ
ข้างนอกอะไรเงี้ยอาจารย์ก็เลยแบบว่าเสนอมาเป็นแบบว่าจามจุรีสแควร์ไหมเป็นที่ของเราเองอะไรอย่าง
ทำไม
อ่าฮะ
เงี้ย
ก็เลยโอเค
ก็เลยเราก็เลยไปคุยกับจามจุรีสแควร์เลยก็เลยกลายมาเป็นออกว่าเขาก็
อืม ครับ
ร่วมมือกับเรา
ตกลงใช่
ร่วมมือด้วย
<laughs>
คือเขามีงานของเขาอยู่แล้วครับแล้ว
ทุกปีเขาจะไปจัดอยู่แล้ว
ก็เลยกลับมาเป็นการร่วมมือกันระหว่าง
อ่าฮะ
คณะกรรมการกับจามจุรีสแควร์ ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมา
ครับผม
มันก็เลย
จามจุรีสแควร์นี้เป็นเหมือนกับศูนย์การค้าที่เป็นส่วนหนึ่งของจุฬา
ใช่ เขาเรียกว่าสำนักงานจัดการ
ใช่
สำนักงาน
สำนักงานจัด
ทรัพย์สินจุฬา
ศิลป์
ใช
ค่ะ
อ่าเพียง่แต่ว่าเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าไปจับจ่ายซื้อของอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
นะฮะก็มีพื้นที่ลานกว้างจัดกิจกรรมต่างๆมากมายซึ่งเมื่อกี้บอมบอกว่าทุกๆปีก็มีการจัดอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
ความแตกต่างของแต่ละปีเป็นไง
จากแตกต่างจากปีอื่นๆครับก็คือปีนี้มันนอกจากจะมีการ
ใช่
มีเวทีด้านหน้า
จุดเทียนชัยเหมือนทุกปี
ครับ
จุดเทียน
แล้ว
อ่าฮะ
ชัยปกติเราก็จะมี
ออกร้าน
ออ
ออกร้าน
ของนิสิต
กร้าน
ของนิสิต
ที่แบบ
ใช่
จากคณะสายวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยมาตรวจสุขภาพกับ
ใช่ มาตรวจสุขภาพให้เลยฟรีครับวันนี้
คนที่เข้างานด้วย
ฮะ
ใช่
ใช่
อือฮะ
แล้วก็
แล้วก็มี
มีต้นโพบรมต้นโพพระ
ต้นโพอธิษฐาน
อธิษฐาน
ที่
อืม
ที่ทุกคนได้เขียนความดี
จะให้แบบได้เขียนใบโพ
ครับ
9,999 ใบ
โอ้โหเป็นเลขเป็นเลขเลยนะ
เป็นปณิธานความดีใช่
ใช่
อ่าฮะ
ค่ะ
ซึ่ง 9,999 ใบนี้ครับ
แล้วก็มีความยาวของมันด้วยนะความยาวมัน
เดี๋ยวจะได้เห็นต้นโพ
นี่จริงเหรอ
999 เมตรเหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยวจะได้เห็นต้นโพที่เราทำเอง
อันนี้คือตั้งใจไว้ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เลย
ได้เลยใช่
ใช่ค่ะ
อ่าฮะตอนนี้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ใช่แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยสวยมากเดี๋ยวมี
เรียบร้อยสวยมาก
อ่าฮะ
ภาพให้ดู
โอเคเลยอันนี้คือในงานแค่สโคปนี้มันก็เยอะมากๆแล้วนะฮะ
มันจะกินโซนไปเกือบทั้งจุด
ทั้งเกือบ
ทั้ง
จามจุรีส
ทั้งหมด
จามจุรี
แควร์หมด
เลย
สแควร์เลยครับ
เลยค่ะ
ทุก
ทั้งหมดเลย
หมดเลย
พื้นที่เราใช้หมด
ใช่ค่ะ
พูดได้ว่าใครที่ได้มีโอกาสไปตรงนั้นวันนั้นเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มีนิทรรศการอะไรใหญ่โตมาก
ใช่
แต่ใครจะไปรู้ว่าเบื้องหลังนี่คือเป็นนิสิตนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่าฮะ
เมื่อเราเตรียมงานหนักมาก
อ่าฮะ
คือเราคิดเริ่มคิดงานเนี้ยตั้งแต่พฤษภา
ครับ
ก่อนเปิดเทอม
ก็ก่อนเปิดเทอม
เฮ้ยเดี๋ยวนะพฤษภานี่แบบยังไม่เปิดเทอมเลยใช่
ใช่คือหลังจากที่เรารับตำแหน่งมาก็จะมีการว่า
ใช่ค่ะ แล้วตำแหน่งแล้วเราก็จะคุย
อ่าฮะ
ตำแหน่งเป็นคณะกรรมการ
แล้วว่าปีนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง
จะทำอะไรกันบ้าง
กัน
อันนี้
ใช่
ใช่ครับ
ก็แบบเฮ้ยวันพ่อเอาสักหน่อยละกันอะไร
อยากทำวันพ่ออะไรอย่างนี้ เพราะตอนแรก
อ่
อย่างเงี้ย
เราคิดว่างานเราเนี่ยเราจะงานที่จะทำทั้งหมดอ่ะจะทำแบบไม่อยากทำยิบย่อยทำทุกอย่างมารวมกันงานนี้งานนี้แล้
า
ใช่
วจะได้เหนื่อยน้อยลง
ครับ
พอคิดไปคิดมาตอนแรกเดี๋ยวเหนื่อยน้อยลงนะก็ได้งาน
เออเออเออ
มันก็เหนื่อยนะเราโดน
ดูเสียดายนะจะทำทันทีเดี๋ยวมันไม่เหนื่อยทำไงดี
บึ้มทีเดียวเลย
ใช่
ใช่
เออเออเออ
เดี๋ยวเหนื่อยไม่จะทำให้เราได้ทำงานน้อยๆลงไงคือแบบ
อ่า
ทำงานน้อยๆลงก็รวมกันให้เป็นงานใหญ่ไปเลย
ไม่ต้อง ใช่งานเดียวกันก็
ครับ
ใช่ครับ
รวมกันแต่คิดได้เลยก็เริ่มคิดขึ้นมาเรื่อยๆมันก็มีปัญหามาเรื่อยแต่เราก็แก้กันหากันมาจน
อืม
พอเรามาเล่นกันจริงๆก็ประมาณช่วง
มันตุลาพฤศจิกาอัน
ตุลาพฤศจิแล้ว
ใกล้ละอีกนิดนึง
นี้คือใช่ไฟลนแล้ว
ช่วงใกล้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบไฟลนก้นมาก
อืม
ไหนจะโครงการก็ต้องแก้คือเราแก้
มันยากที่เรามันเป็นงานที่ออกข้างนอกอ่ะมันเป็นคืออาจารย์ค่อนข้างจะห่วงในเรื่องของความสมพระเกียรติแล้วก็ความเขาเรียกอะไรอ่ะความยิ่งใหญ่ของงานว่าแบบว่า
ความยิ่งใหญ่ใช่
อ่าฮะ
แล้วอาจารย์ก็ค่อนข้าง concern ว่าเนี่ยเราเป็นนิสิตตัวเล็กๆนะคุณจะมาทำในนามของมหาลัยอย่างนี้มันจะ
ใช่
อืม
ไหวมันจะไปรอดไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันกลายเป็นงานของในนามมหา
อืม
ใน
ลัย
ใช
งานมหาวิทยาลัย
ไป
คือ
เลย
่
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนบอกเพื่อนๆก่อนนะว่างานวันนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่จัดแล้วก็ให้นิสิตจุฬาหรือว่าบุคลากรจุฬาดู
ใช่
ไม่ใช่ให้มาร่วมงานแค่นั้นแต่ว่า
ใช่
มันคืองานที่เป็นสาธารณะ
ใช
ใช่
มัน่คืออีกหนึ่งพื้นที่ที่จัดกิจกรรมถวายพระพรแล้วก็มีการออกบูธมีนิทรรศการต่างๆมากมาย
ถูกครับ
อืม
ใช่แล้ว
มีการแสดงเยอะแยะมากมายด้วย
ใช่การแสดงเยอะ
การแสดงสี่ภาคก็
ถูกไหม
มาก
จะเป็นชมรมจากในจุฬาเอง
อือหือ
เป็นชมรมเป็นนิสิตหอ
เออเออ
มันจะมีการแสดงของนิสิตหอโดยเฉพาะเลยแล้วก็มีการแสดงของชมรมต่างๆ
ครับ
ชมรม
แล้วก็มี
อือหือ
จาก CU Band ด้วยที่มา
อือฮึ
ด้วยความที่มันเป็น
ร่วมด้วย
scope ใหญ่มันทำให้เราต้องติดต่อคนข้างนอกเยอะมากแล้วมันก็นั่นแหละปัญหามันก็อยู่ที่การติดต่อเนี่ยที่
ครับ อ่าฮะ
ใช่
เราแบบเดี๋ยวคนนี้ confirm คนนี้ cancel นะอะไรเงี้ยมันความลำบากอยู่ตรงนี้มากกว่าค่ะ
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคำนึงถึงแค่ว่าเอ้ยนี่คืองานของเด็กจุฬาทำธรรมดาปุ๊บเด็กในมหาลัยดู
อืม
ก็ไม่คิดอะไรมาก
ไม่คิดอะไรมาก
ใช่
แต่นี่คือทุกคนที่อาจจะเป็นใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นผู้ใหญ่
ถูก
ใช่
คนใหญ่คนโตมาดูก็ได้นั่นคือความรับผิดชอบที่จะเกิดขึ้นตามมา
อืม มันคือชื่อจุฬาที่มัน่แปะหน้าผากเราอยู่
ใช
ใช่
แล้วก็แบบ
เพราะว่าคนที่มาเปิดงานก็คือท่านองอาจ
เออ
คล้ามไพบูลย์รัฐมนตรีจากสำนักงานรัฐมนตรีด้วย
อ่าฮะ เป็นไงล่ะ
ที่มาเปิดงานที่
ใช่
อ่าฮะ
4ซึ่งท่านก็ชมงานนี้ด้วย
ชมครับชมใช่
ชมนี่คือได้ชมดูหรือว่า
คือแบบ ได้ดูแล้วแบบ
ได้แล้วก็ชื่นชม
บอกว่าประทับใจชื่นชมงาน
และชื่นชมด้วย
การจัดงานใช่ใช่
นี้ด้วยใช่
เอาล่ะต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวของความสำเร็จตรงนี้เนี่ยมีเบื้องหลังที่ผมว่าค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ผ่านความยากลำบากความร้อนความหนาวมาเยอะแยะเหมือนกันแหละนะ <laughs> แต่ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาเจาะลึกว่าการทำงานของสโคปงานที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับ ช่วงที่ 2 กับ your TV นะครับยังอยู่กับผมพัตโตแล้วก็ทีมงานที่เป็นนิสิตหอพักภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เป็นผู้ขับเคลื่อนงานวันพ่อที่เพิ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมา ให้สำเร็จลุล่วงแล้วก็สวยงามมากๆนะครับงานวันนั้นในช่วงแรกได้บอกไปแล้วแหละว่ามีอะไรบ้างคร่าวๆนะอยากรู้ฮะเล่าให้เห็นภาพสักนิดนึง
4-5 อ่า
เอาไฮไลท์มาก่อนมา
ก็
ตั้งแต่ต้นโพของเรากันเลยละกัน
ตั้งแต่ต้นโพก็คือต้นโพเนี่ย มันจะเป็นต้นโพในฐานความดีที่เราทุกคนจะได้ร่วมกันเขียนในฐานความดีเพื่อ
คือเป็นต้นจริงๆเลยไหม
คือเราเรียกมัน
มัน
ใช่เราเรียกมันว่าเป็นแลนด์
สูง4 เมตร
สูง 4เมตร
มาร์ คของงานนี้
4
ใช่
ใช่ค่ะ
เมตรคือสูงมาก
ต้นโพสีทองสูง4 เมตรครับ
ใช่ ซึ่งต้นโพเนี่ยทุกคนก็จะได้ร่วมเขียนซึ่งตอน
ก็
มันจะเป็นใบโพคือเราจะเป็นกระดาษรูปใบโพ
แรกก็ มันเป็นใบโพเลยอ่ะ
ตัดไว้ให้แล้ว
ที่เรา ตัดใช่
ใช่
อ่าฮะ
แล้วให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยได้เขียนปณิธานความดีของเขาแล้วเอาไปประดับเป็นใบโพให้มันแบบต้นโพของเราที่แบบมันจะ
อ่า
ช่วยกันประดับใช
หล่นๆอยู่ใช่ไหม กา
่
อ่า
ก็ประดับลงไป 9,999 ใบให้มันเต็ม
คือตอนแรกมีแต่ต้น
ใช
ใช่
ไม่มีใบ่
ใช่
แล้วเราก็เขียนใบคนละใบคนละใบคนละใบแล้วไปแขวนไว้
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
สุดท้ายแล้วเป็นไงฮะครบไหม
ก็ครบนับว่าครบแหละเพราะมันหายไปหมดแล้วมันอยู่บนต้นหมดแล้ว
<laughs> เฮ้ยอย่างนี้เกิดแบบว่ามีคนมาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยจะได้เขียนไหมอ่ะ
ได้
ใช่
เราก็ทำมาเกินอยู่
แล้วทำ
อ๋อ
เราทำมาเกิน
มาเกินเหมือน
คือ
ไปบ้าง
กัน
เผื่อไว้ให้แต่
อ่า
ใช่
ว่าประดับเนี่ยอาจจะ
ใช่ค่ะ
ใช่
999
สวยมากมันประดับไปแบบมันขึ้นมากกับอยู่หน้าตรงนั้น
อ่าฮะ ครับอันนี้คือแลนด์มาร์คของงานเลยนะ
ค่ะ ใช่
อ่า
อ่าฮะส่วน
คือเดินเข้ามาจะเจอ
อ่า
อื่นๆส่วนอื่น
เลย
เดินเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามาในถึงจามจุรีสแควร์แล้วแล้วจะ
เจอต้นโพก่อนฮะก็จะแพร่อ่ะ
ๆครับ
เป็นโซนของการตรวจสุขภาพจากนิสิตสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ
ใช่
อันนี้
ใช่
มันจะมีคณะ
มีการเตรียมพร้อมมาเลย
ใช่สหเวช วิทยาศาสตร์การกีฬา
วิทยาศาสตร์การกีฬาจิตวิทย
อ่าฮะ
อย่า
แล้วก็ทันตแพทยศาสตร์
าทันตแพทยศาสตร์
แล้วก็มีหน่วยงานภายนอกที่มาร่วมคือศูนย์บริจาคดวงตาและ
ใช่ค่ะ
ดวงตาและอวัยวะ
ก็อวัยวะ
ครับ
ใช่
ใช่
เขาก็จะมาตรวจน้ำตาลในเลือดตรวจวัดอะไรความดันสมรรถภาพ
โอ้
ใช่
ร่างกายอะไรเงี้ย
เสียค่าใช้จ่ายไหม
ไม่ค่ะอันนี้นิสิตมา
ไม่ฟรีทั้งหมด
ทุกอย่างฟรีครับ
ทำให้ไปเลย
อ่าฮะ
ใช่
นิสิตที่ทำตรงนี้เนี่ยคือนิสิตที่เรียน
เรียน
ภาคนี้
โดยตรงเลย
คณะนั้นๆแล้วก็
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิสิตหอพักด้วย
กำลังจะจบ
นั่นแปลว่าตรงนี้เป็นเหมือนกับข้อได้เปรียบของเราในการจัดงานที่ว่าเรามีทรัพยากรบุคคล
ใช่
ถูกครับ
ใช่
ที่พร้อมนะเพราะอย่างพวก
ใช่
ใช่
เราเราเรียนนิเทศ
นิเทศ
นิเทศ
แล้วก็
วิศวะ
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 วิศวะคนละเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานนี้จะ
ใช่
เรา
แบ่งหน้าที่กันได้ดีมาก
ใช่
เราจะมีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะคนที่ทำในถนัดในด้านนั้นๆได้หลาก
ก็
ก็
หลาย
จะลง
มารับงานไป
อ๋อที่ถูกต้องตามทฤษฎีเลยนะเนี่ย
เออ <laughs> ใช่
อ่ะมีอันนั้นและสองอย่างและเดินเข้า
ต่อมา
ค่ะ
มาอีก
เดินเข้ามาอีกจะเป็น
เวที
เวทีเล็ก
เวทีด้านใน
ครับ
เวทีเล็กก่อนใน
เวทีด้านในนี้จะใช้เป็นเวทีในเรื่องของการแข่งขันประกวดร้องเพลงในช่วงวันที่ 4 ธันวาคมและในส่วนของวันอาทิตย์ก็จะเป็นการแสดงดนตรีจากนิสิต
อืม
นิสิตหอพักชมรมดนตรี
หอพักชมรมดนตรีสากล
อ๋อ
สากลครับ
ซึ่งได้รับรางวัลมาด้วย
อ่า ใช
ใช่
่
ประกวดของจุฬาชนะมา
ใช่
นั่นแปลว่าการแสดงนี้ก็ไม่ด้อยไปกว่ากัน
ไม่ได้
มา
มีการแสดงให้คนดูไม่เบื่อ
ทั้งวัน
ได้
ทั้งวัน
เลย
สนุกสนานอยู่ตลอดเวลา
ค่ะต่อมาก็ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นในเรื่องของเป็นเขาเรียก
เข้าไปอีก
ซุ้มกิจกรรมทำ
อะไรอ่ะ
handmade ใช่
มือ
กิจกรรมทำมือ
ทำอะไรทำอะไร
handmade
จะให้น้องๆแบบมาทำสมุดทำมือมาทำเข็มกลัดอุ้ยไม่ได้
มีทำเข็มกลัด
อ่าอ่า
ตัวอย่างเข็มกลัดมาให้ดูมีไหมไม่ติดมาไหม
เออ
ทำเพลินทำเพลินทำ
ไม่ได้ติดมา
ใช่
ใช่ก็คือแบบน้องๆที่มากับคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ฝึกแบบ
หมดแล้ว อ่าฮะ ครับ
วาดรูประบายสี
ทำสมุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเข็มกลัดทำอะไรอย่างเงี้ย
ทำสมุด โดยสมุดที่ได้นะครับเราก็จะเอาไปมอบให้กับเอาไปบริจาคต่อให้กับน้องๆ
บริจาค น้อง
อ๋อ
ในชนบทต่อไป
อ๋อคือไม่ได้ทำเองแล้วก็กลับบ้านไม่ใช่ส่วนตัวไม่ใช่
ๆมา
ใช่
ก็คือเราจะ
ใช่
แต่ว่า
อยากเอาก็ได้หรือ
สามารถทำได้ทำบุญต่อ
อยากเอาไปก็ได้หรือว่าจะบริจาคต่อก็ได้ครับเรา
เราจะนี้ก็ได้
เออ
เพราะนิสิต
จะนำไปบริจาค
เออเออ
หอพักนี้จะมีการออกค่ายอาสาอยู่แล้วทุกปี
ต่อ ใช่
ครับ
ปีละ2 ครั้ง
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสิ่งของไปบริจาคด้วย
อ่า ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แปลว่าได้บุญกุศลเยอะแยะมากๆงานนี้
ใช่มางานนี้คือได้แต่ได้อย่าง
ได้ครับได้
ได้อย่าง
เดียว
จริงๆครับใช่
เดียวเลยนะได้อย่างเดียวไม่มีเสียเลยนะพูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นภาพในงานจริงๆกันแล้วละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูเลยไหม
ใช่
ดีครับ
ถ้างั้นไปดูพร้อมๆกันเลยครับ หนูรักพ่อนี่เริ่มที่ซุ้มอะไรฮะ
อันนี้ก็เป็นส่วนของกิจกรรมทำมือค่ะ
อันนี้กิจกรรมทำมือ
ที่บอกไปเมื่อสัก
เป็นสมุด
ใช่
ครู่นี้นะครับ
ทำมือ
เด็กๆชอบ
ก็จะมีร้อยกำไลข้อมือด้วยอันนี้ให้น้องๆได้ฝึกทำการฝีมือ
อุ้ยแล้วเขาทำเป็นเหรอ
ก็จะ
ก็
มีพี่
มี
มีพี่
สอน
พี่ๆสอนเนี่ยแหละค่ะ
สอนอยู่ครับ
อ่าแล้วพี่ทำเป็นเหรอ
มีน้องๆนิสิต
อ๋อเป็น
<laughs> เป็น
ก็คือต้องมาฝึกกันก่อนอะไรอย่าง
<laughs> เป็น
โอเค
นี้
อันนี้ก็จะเริ่มมาเป็นส่วนของตรงแลนด์มาร์กแล้วค่ะที่เป็นต้น
เป็นโห
ต้นโพครับ
โพ
ครับผม อันนี้หรือเปล่า
ใช่
ใช่อันนี้เป็นใบโ
ใช่
ก็กำลังเขียนกัน
พ
ทุกคนจะได้เขียน
อยู่
ใบโพนี้เราตัดเองเลยนะครับ
ซึ่งจุดเนี้ย ตัดเองด้วยเราไม่
ให้เรียกน้องๆนิสิตหอนี่แหละมา
ทุกคนมา
นิสิต
ช่วยกัน
ตัดกัน
หอพัก 2,000 กว่าคนช่วยกัน
ตัดใบโพ
เป็น handmade
ตัดครับ ใช่
เพราะฉะนั้นจะมีเสน่ห์ตรงที่ทุกใบ
ใช่
9,999 ใบ
จะไม่เท่ากัน
ใช่
ถูกครับ
นี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
ทุกใบมีใบเดียวครับ
นี่เป็นต้นโพ
เออ
เฮ้ยสวยมากครับสวยมาก
นี่เป็นต้นโพครับ
มันสวยจริงๆถ้าเห็นตอนกลางคืน
กลางคืนนี่สวยมากนะครับเป็นกลางคืน
มันสะท้อนแสงไหมถึงเวลาแล้ว
มันเราจะมีไฟด้านใต้
มันจะมีไฟ
ด้านในจะ
ที่จุด
ด้านใต้แล้วมี
มีไฟครับ
ขึ้นมา
แบบประกาศนี่มีน้องๆมาเล่นแบบน่ารักมาก
อ๋อ โหเออมีเหมือนกับระฆังเล็กๆ
ใช
ใช่
ของเราด้วย
มัน่เวลาลมพัดมันจะดังก้องแก้งอะไร
มีเสียง
อันนี้คือต้นโพสูง4
อย่างงี้
เมตรถูก
ใช
ใช่
ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
่
นี่แหละครับ
ค่อนข้างสูงและใหญ่มากๆเลย
นี่ไงไปหาจัดงานอยู่เนี่ย <laughs> ถือว่า
<laughs> ยืนดูออยู่
ยืนอ้วนอยู่
อ๋อ โอเค
นี่ภาพกลางคืน
นี่กลางคืนมันจะเป็นอย่างนี้
สวยมากสวยมาก อันนี้เหมือนเรายืนอยู่ที่งานที่เป็นแบบงานใหญ่อันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่คืองานที่แบบเป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่มาก โอเคนี่คือส่วนของต้นโพ
ใช่
แล้วหลังจากที่เราทำตรงนี้แล้วมีการต่อยอดยังไงบ้างไหมฮะ
ตรงนี้ทางท่านรองอธิการบดีฝ่ายการนิสิตเห็นว่ามันสวยงามแล้วก็อยากจะได้ไปตั้งในงานกีฬามหาวิทยาลัยต่อ
อ่า
เอาไปใช้ต่อ
เอาไปใช้งานต่อ
ใช้งานต่อได้
ใช่
ให้เขียนต่อเลย
ให้เขียนต่อ
ขุดย้ายไปปลูกต่อได้
ใช่
เราได้กล้ามาแล้ว
เราได้ต้นกล้ามาแล้วครับ
ได้ค่ะ
ได้ลองอ่านพวกคำถวายพระพรบ้างไหม
อ่านอ่าน
อ่าน
เป็นยังไงบ้างมีที่ซึ้งๆประทับใจ
ก็
แบบเยอะนะ
อ่านแล้วรู้สึกหายเหนื่อยอ่ะ
หายเหนื่อยกับสิ่งที่เขาเขียนมาว่า
ใช่
เราบางที
อยากจะทำดีอะไรอย่างนี้
ทำกันก็โดดเรียนบ้างไม่หลับไม่ได้นอนเป็นอาทิตย์แต่ก็แบบว่าเห็นหลายๆคนมาก็แบบว่ามาเขาเรียกอะไรอะมาไหว้รูปในหลวงแลนด์มาร์ค
อ่าฮะ
ใช่เขา
ที่เราทำ
ใช่
เห็นเขาเดินมาในงานแล้วเขาก็เดินมาเห็นแลนด์มาร์คที่เราตั้งอยู่
หรือแบบ แล้วเขาก็แบบ
แล้วเขาก็หยุดแล้วเขาก็ไหว้ เรารู้สึกขนลุกอ่ะ
อ่าฮะ
ว่าแบบเฮ้ย
งานเราทำให้คนสามารถซาบซึ้งใน
ปลาบปลื้มใจ
สิ่งที่เราทำแล้ว
แล้วเขาก็
ใช่ครับ
มีคนรับ
ใช่
ใช่ครับ
นั่นคือสิ่งที่ประทับใจ
เขาสามารถรับในสิ่งที่เราสื่อไปได้
เออแต่ผมเชื่อว่ากว่าที่จะเป็นงานที่สมบูรณ์ขนาดนี้สวยงามประสบความสำเร็จแล้วก็มีเสียงชื่นชมมากมายขนาดนี้เบื้องหลังต้องมี
ใช่ ใช่
ใช่
อ่าฮะมีปัญหาหรือว่าเจออะไรกันมาบ้างหรือเปล่า
ปัญหา
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาในช่วงแรก
อ่าฮะ
ตอนช่วงเตรียมงานเนี่ย
เตรียมงานที่
จะมีปัญหา
งาน
ข้อมูลมันยังไม่ค่อยนิ่งทั้งพวกเราเองแล้วก็ทางด้านผู้ใหญ่ของ
ไม่นิ่ง
ตอนนั้นคือน่าจะเป็นเพราะว่าเราก็ยังคุยกันน้อยใน
จุฬาลงกรณ์เองอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
การติดต่อประสาน